โบโยชิเป็นเหตุสังเกตได้บาโลน่าครับ นี่
บาย
คอนโด
คอนโด
โบโลน่าชีส ทำการเวฟแล้วครับ
กี่นาทีอ่ะ
ไม่รู้เอาสักนาทีครึ่งก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับท่านผู้ชม ชีสยืดชีสยืด นี่ครับหน้าคนหิวครับ หน้าคนหิวครับ เขาถ่ายหน้าคนหิวนะครับ คุณครับคุณมาหิวอะไรตอนกลางคืนครับผม
มันไหลแล้วอ้วน ว่ามันเยิ้ม เยิ้มกว่าพี่ยิ้มอีกดูดิดูดิ ดูมันเยิ้ม เยิ้มมันเยิ้ม อ๋อใช้ไฟแรงไปปะ
อืมพอแล้ว
แล้วเอาอะไรเสียบอ่ะตะเกียบเนี่ย
ตะเกียบก็ได้ พอแล้ว <coughs> เรามาดูกันครับคุณผู้ชม
เย็ด
ร้อนเนาะ
จริงเนี่ย
เจ๊
ยั่วยั่วจ้า
โค้งหมดยัง โค้งหมดยัง นี่ครับ อืม
แบ่งครึ่ง
อืม
ไม่แบ่งได้ไหม
แบง กลิ่นชีสออกเลย
เสียบเลยอ่ะ
อืมก็คนละไม้เลยไง ผ่าสองไง เขาจะกินคนเดียวไม่ได้นะ
ได้สิ
มีดเอามีดเอามีดอีกอันนึงอ่ะเออนั่นแหละคมๆอ่ะโอ้โหคมดกเลยอันนั้นอ่ะ
ใช่อ่ะ
อ่ะลองดู
ดกดกเลยอ่ะ
ลองดูลองดู
อื้อหือ
อืม โอ้ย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  เราจะไม่มีขนมปังรองแบบพี่โบนะครับ
จ้า
ในของอ้วนอ่ะ
นี่จ้า
เอาในของอ้วน
อันไหนก็ได้
อ่ะนี่ไง
ชิม
ชิมพร้อมกันเร็วๆ
มันใหญ่ไปไหม อ่ะ
เป็นเหตุสังเกตได้
เชียร์
นี่ <laughs> เฉียดด้วย